ตอนนี้ถึงที่ บ้านบางแคแล้วนะคะ กำลังขนของลงจากรถนะคะ เงินที่แม่แม่สมทบบางส่วนเราซื้อเป็นของมาให้คน สูงอายุที่นี่ค่ะ
วางไว้ตรงไหนเดี๋ยววางไว้ที่โต๊ะได้เลย
เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปรวม ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบางแคแล้วนะคะศูนย์พัฒนาการจัดการสวัสดิการผู้สูงอายุบ้านบางแคค่ะ กำลังขนของลงจากรถนะคะ เมื่อวานให้ไปตู้ไปซื้อของค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ จะจะเป็นพวกเครื่องปรุงน้ำมันซอส เมื่อวานพี่ตู้ก็ไปจ่ายมาค่ะ จ่ายมาเอามาทำบุญ
ไปกองเดียวกับพวกเรา
เออต้องเอาออกไหมคะ เอาออกดีไหมพี่ไม่ต้องเอาออกเหรอ
ไม่ต้องหรอกยกง่ายถ้าเอาออกแล้วยกยากก็ต้องยกเก็บด้วยไง
อ๋อเหรอ อ๋อโอเค ไออีกลังเนี่ยอ๋อไม่อีกลังที่ตรงนี้อ๋อโอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบางแคนะคะ มูลนิธิบ้านบางแค รถตู้เรามาสองคันบางกะปิ มาพี่บูลคันหนึ่งแล้วก็ พี่บางกะปิคันหนึ่ง พอของทันทันลงยัง
เจอได้เจอได้แต่อันนี้
แล้วมาเดี๋ยวจะตั้งไหมล่ะ
เอออันนั้นมัน
เนี่ยอะไรค่ะ
เออไว้ไหนหลบหลบ
อ๋อต้องต้องรับไป
จ้ะ
เจตแสดงเจตจำนงบริจาค
เอาไหมหนังสือ
นี่บางส่วนนะคะ รอแม่อังมาอีกส่วนหนึ่ง อันนี้บางกะปิซื้อมาเมื่อวานซื้อแบบเบื้องต้นพี่ยังไม่ทราบข่าวอะไรมาก ก็เลยไม่ได้เยอะมาก
ให้ให้พี่ติ๊กให้พี่ตุ๊กก็ซื้อแบบทำข้าวเนี่ยต่อยจะบอกว่า
ปลาที่เราซื้อมาให้อ่ะ
คือต่อไป
จะต้องโลโลละ
วัยวัยอย่างเราอ่ะต้องเป็น low sodium แบบเนี้ย
อืม
ถึงราคามันจะสูงหน่อยแต่มันโอเคไง เนี่ยเนี่ย
อืม
low sodium
ก็จะไม่มีน้ำปลาที่เค็ม
อันนี้อันนี้ซีอิ๊วอันนี้ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะมีตุ๊กเขาพยายามไปหามาจนได้เนอะน่ารักมากเลย
ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม เอ่อพี่ตู้เข้าไปหาซื้อสำหรับผู้สูงวัยควรจะรับประทาน
โทรคุยกันบอกว่าพี่ตุ๊กเอาอย่างนี้นะแบบ
แล้วก็น้ำมัน
เออ
คือเมื่อวานเบื้องต้นเราไม่รู้ ไม่รู้อะไรเยอะ เราก็เลยซื้อมาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่อังก็ซื้อมาอีก แล้วก็ที่เหลือเป็นเงินสดก็จะโอนเข้าบัญชีแม่อังเพื่อให้ทำลดหย่อนภาษีให้ไรอัน